สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็ YouTube นะวันนี้ อ่าผมเพิ่งไปซื้อหูฟังมา ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวเอรีวิวรีวิวขอไม่รีวิวแล้วกัน เพราะว่า ไม่มีอุปกรณ์ทดลองเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจกล่องนะครับ ก็มีแบบนี้ ตัวนี้ก็คือ Soul by Ludacris นะครับ รุ่น เอส แอล หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆกล่องกัน ตรงนี้ก็จะเป็นพวก accessory ต่างๆ อันนี้เป็นก๊อปเกรด A นะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพวก อะไรต่างพวก คู่มือ แล้วก็ประวัติ หรือว่าไอเดียของเขา ตรงนี้นะ Ludacris ทุกคนเคยเห็นอยู่ ก็จะเป็นพวกฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็เป็นหูฟัง แล้วก็อ๋อข้างล่างจะมีเป็นเว็บนะ เป็นเว็บบอก เดี๋ยวเปิดกล่องกัน เดี๋ยวสไลด์สไลด์ออกมา สไลด์ออกมา อุ๊ยดึงปึ๊บ นี่ก็ว่างๆ เป็นแบบสไลด์ เดี๋ยวมาดูที่กล่องกัน กล่องก็เป็นสีดำ เงา เป็นกล่องกระดาษแข็งๆ จะมีที่ถือตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องมันมีอะไรให้มันปึ๊บ ให้ดู ดู เปิดเลย ปึ๊บ จะบังทำไมเนี่ย นี่ เห็นมาแล้ว นี่แหละฝีมือคนจีน อันนี้เป็นตัวหูฟัง เดี๋ยวเราเอามาก่อน นี่ แล้วก็มาดูตรง มีสายให้มาสองเส้นนะ มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่มีไมค์ โดยเวลาเราเสียบให้ดูตรงแจ็คนะ นี่เดี๋ยวจะ สอนดูนะ ทุกตัวที่ว่าเป็นถอดสายนะครับ คือถ้าเป็นเสียบโทรศัพท์จะมีสามขีด ถ้าเป็นเสียบหูฟังจะมีสองขีด เพราะว่า เวลาต่อหูฟัง หูฟังมันจะอยู่สามขีด ก็เสียบที่โทรศัพท์นะตัวนี้สามเส้นเสียบโทรศัพท์สองเส้นเสียบที่ อ่า เจ้าหูฟัง โอเค อีกสายหนึ่ง ก็จะเป็นสายแบนนะ เป็นของ นี่เป็น อันนี้ก็เป็นสาย อันนี้สายแท้นะ อันนี้คือเขาแถมสายแท้มาให้ ตัวนี้ก็เป็นสองขีด คือว่าไม่มีไมค์นะ เนี่ยไม่มีไมค์แล้วก็พันกันยากมาก เนี่ยเขย่าก็ออกแล้ว แล้วก็ในกล่องก็มีแค่นี้แหละ ก็เป็นกระดาษ ไม่มีอะไรแล้วข้างล่าง รู้สึก จะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูที่หูฟังกันเลย หูฟัง แล้วก็สายวางข้างบนนี้ หูฟังสามารถพับได้นะครับ แล้วก็ตรง นี้ครับ สามารถกางออก ได้ประมาณนี้นะครับ โดยตรงก้าน อันนี้เขาเรียกว่าก้าน ก้านหูฟังนะครับ โดยตรงนี้จะเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะไม่ไม่จะเวลาใส่แล้วมันจะไม่ค่อยหนีบ ไม่ค่อยกัดหัวเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่า housing นะครับ หรือว่าตัวหูฟัง เป็นตัวลำโพงหูฟังนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อ เขาเรียกว่าข้อต่อ ข้อต่อก้านระหว่างก้านกับตัว housing นะครับ โดยตัวนี้ตัวระหว่าง housing นี่จะมีประมาณ ขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้ประมาณหนึ่งนิ้ว เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวกันก่อน ตัวนี้เขียนว่า soul S แล้วก็ soul แล้วก็จะเขียนว่า soul by Ludacris แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า soul เหมือนกัน แล้วก็จะมีขีดตรงนี้ถ้าเห็นนะ ตรงนี้เป็นพลาสติกกันรอยนะ แล้วก็ สกรีนตัวหนังสือสกรีนลงไปบนพื้นผิวพลาสติกเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาว่าถึง housing กัน ตัว housing นะครับ ก็จะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพับก่อน นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ โดยจะมีแพดเขาเรียกว่าแพดหนังนะครับ หรือว่าที่รองหู เป็นแพดหนัง ชั้นดีเลยแหละ รู้สึกจะเป็นไม่รู้ว่าหนังอะไรเหมือนกัน แต่ว่านิ่มอ่ะ เนี่ยดูความกดเนี่ยกดแล้วนิ่ม แล้วก็ตัวข้างในก็จะมีเป็นฟองน้ำรองไว้ชั้นนะครับ ทั้งสองข้าง ข้างอีกข้าง ข้างนี้ก็เหมือนกัน เก็บนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นฟองน้ำ เอ้ยไม่ใช่ฟองน้ำ มันมีฟองน้ำข้างในใช่ แล้วก็มีเป็นแผ่นหนังนะครับ แผ่นหนังนี่มีความนุ่มหูมาก เดี๋ยวลองใส่ให้ดู วิธีการใส่นะครับ ให้ดูตรง S S ให้อยู่ฝั่งซ้ายตลอดนะครับ แล้วก็ตรงอ้อข้างล่างจะมีแจ็ค ตรงนี้นะครับ จะมีแจ็คที่ใส่หูฟังอยู่ เดี๋ยวลองใส่ดู ปึ๊บ นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวนึงนะ โอเค นี่ครับ ประมาณนี้ เวลาเราใส่แล้วก็สามารถปรับนะครับ ดึง ดึงข้อให้มันกระชับกับหัวเรานะครับ ก็ประมาณนี้ รูปทรงต่างๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เอ่อ เวลาใส่พูดถึงความเงียบ ก็เงียบมาก เงียบมากไหม มันไม่มากหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ระบบ noise cancelling หรือว่าระบบที่ว่าตัดเสียงรบกวนภายนอก เพราะว่าไม่ได้ใส่ถ่าน แล้วก็ตัว เอส แอล หนึ่งห้าศูนย์ ของแท้ก็จะไม่มีไฟเหมือนตัว เอส แอล สามร้อย นะ ตัว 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 เอส แอล สามร้อย จะมีปุ่มอยู่ด้าน ด้านนี้ กดปุ่ม แล้วก็จะมีไฟอยู่ข้างๆนะครับ ก็เรื่องเสียง ผมได้ไปลองฟังที่ร้านและตัวอย่างที่ร้าน เบสหนักนะครับ ตัวนี้เบส เบสกระแทกหูแบบสุดๆอะ ส่วนเสียงร้อง เสียงร้องเมื่อเบสสูงปุ๊บ เสียงร้องมันก็จะต่ำ แล้วก็เสียงแหลมจะไม่ค่อยมีนะครับ เสียงแหลมนี่โดนเบสกลบหมด ส่วนเสียงที่เสียงเครื่องดนตรีนะครับ จะได้ยินเด่นสุดก็คือพวกกลองนะครับ พวกกลองเบส ส่วนพวกกีตาร์ พวกอะไรต่างๆ มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าคือว่าเบส เบสมันหนักก็ต้องกลองแล้วก็เบสนะครับ จากที่ฟังมา ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากมาย ถ้าใครอยากรู้ราคา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาซื้อมาให้ ก็ลองไปดูดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ ก็ ลองไปเลือกซื้อเลือกดูกันแถวถ้าใครอยู่พัทยาก็ไปตึกคอมมาแหละ อยู่ถ้าไปตึกคอมนะไปร้านขึ้นบันไดไปแล้วเลี้ยวซ้ายเราจะเข้าไปตรงบันไดแต่เราไม่ต้องขึ้นบันไดเราตรงมาเลยมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งอ่ะอยู่เกือบหน้าตึกคอมอะครับ ร้านนั้นแหละ หาดูมันจะมีโซเนี่ยแหละตั้งอยู่เลยตัวตัวนี้นะตัวหนึ่งห้าศูนย์นี้นะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนที่ติดตามดูกันเดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรมาให้ดูอีกก็เดี๋ยวเอามารีวิวอีกรอบนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ